สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เข้าอู่ทำสีรถ 15 รอบทำออกมาคนละสี สาวทนไม่ไหว เข้าอู่ทำสีรถ 15 รอบทำออกมาคนละสี ลั่น ขับ 2-3 วัน จะเสมอกันเอง เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปนำรถไปทำสีที่อู่แห่งหนึ่ง แต่ปรากฏว่าสีรถที่ได้นั้นเป็นคนละสีกัน โดยเธอระบุว่าแย่กว่านี้มีอีกไหม การทำสีรถ 5 เดือน 15 รอบ เข้าเข้าออกออก อู่แถววัชรพล ประตูหลัง โครงหลัง กันชนหลัง ฝากระโปรง กันชนหน้า เป็นการทำสีจากอู่นี้ทั้งสิ้น แล้วดูสีที่อู่ผสมมา มันได้หรอ มันใช่หรอ มองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่ามันคนละสี อู่บอกว่าให้เราขับไป 2-3 วัน สีจะเสมอกันเอง ฮัลโหลรถค่ะ ไม่ใช่จิ้งจก จะได้เปลี่ยนสีได้ โดยในคลิปสาวเจ้าของรถบอกว่ารถคันดังกล่าวนำมาซ่อมตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 จนสิ้นเดือนเมษายน 2566 แล้ว เข้าอู่มาทั้งหมด 15 รอบ โดยครั้งนี้คือการทำสีรอบที่ 15 เมื่อเข้ามาดูพบว่าสีไม่เสมอกัน ซึ่งตนไม่ได้อยากโวยวาย เพราะนี่เป็นรอบที่ 15 แล้ว เข้ามาทุกอาทิตย์ หากว่ามาทำอีกจะเป็นแบบนี้อีกหรือไม่ ตอนนี้ตนไม่มีรถใช้ เมื่อเอารถอู่ไปใช้ก่อน ระหว่างรอรถซ่อมเสร็จ ขับอยู่ดีๆ รถก็เกิดดับกลางถนน ตอนนี้ต้องนั่งแท็กซี่ไปกลับวันละ 500 บาท ตนเหนื่อยและอยากได้รถคืนแล้ว ท่ามกลางชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ขนาดสีดำที่ว่ากล้วยสุดแล้วนะ คุ้นๆนะคะ ขอชื่อหลังไมค์ได้ไหมคะ เหมือนที่ส่งรถไปทำแล้วสีพอง สีไม่เรียบเนียน ฝากระโปรงหลัง ปิดฝืด แถววัชรพลค่ะ นี่โวยแรงมาก อุปสมสีทาบ้านหรอครับ เดี๋ยวสีอะไรนั่นนะ เคลมประกันเปล่า แจ้งไปที่บริษัทประกัน ไม่ต้องจ่ายเงินแล้ว ไปทำสีที่อื่น ให้ประกันจัดการ เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ